น่าเลยครับ เชื่อว่าพัตต์นี้ แฟนๆกอล์ฟ ของจีโน่ทั้งที่ นั่งชมอยู่ที่บ้านรวมถึง ทั่วโลกเลยครับ <laughs> พัตต์นี้จะเป็นพัตต์สำคัญเลยครับ ลงลูกนี้ การันตีในเรื่องของ แชมป์ในสัปดาห์นี้แน่นอนครับ
และขึ้นเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกทันทีนะคะจีโน่
โอ้โห
โอ้โห ปลาย
แม่ปลายเลี้ยวหนีครับลูกนี้ปล่อยมานี่นึกว่าใช่หมดแล้วครับ เอาเลยครับดูแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เหลือหน้าที่ของเกรซคิมแล้ว แล้วก็จีโน่ทำได้ดีแล้วครับ 66 ขอไป 68 68 67 67 ครับ